ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่มีกำนันท่านหนึ่งเนี่ยโชว์ยิงปืนกลางสวนสาธารณะนะครับ ตอนนี้ตำรวจได้บุกรวบ ชื่อว่ากำนันฝ้ายครับวัย 19 ปีหลังโชว์ยิงปืนกลางสวนสาธารณะ โพสต์อวดลงโซเชียลอวดความเท่ครับ จากกรณีเมื่อวันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมานะครับได้มีการโพสต์สตอรี่ใน Facebook ที่ใช้ชื่อว่ากำนันฝ้าย เป็นคลิปเหตุการณ์ใช้อาวุธปืนครับอาวุธปืนยาวยิงภายในสวนสาธารณะสวนขวัญเมืองเขตเทศบาลนครยะลา โดยคลิปดังกล่าวได้สร้างความแตกตื่นเป็นอย่างมาก เพราะปืนที่ใช้เป็นปืนยาว และสถานที่ที่ใช้ยิงก็คือเป็นสวนสาธารณะ ที่มีประชาชนมาพักผ่อนจำนวนมากนะครับในช่วงของเทศกาลฮารีรายอครับ
ต่อมาค่ะในวันที่ 16 เมษายนนะคะ เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการสืบสวนหนึ่งก็ได้ทำการสืบสวนติดตามจนพบบุคคลในคลิป ก็คือนายอัฟฟาน สงวนนามสกุลนะคะ อายุ 19 ปี ซึ่งใช้ Facebook ในชื่อกำนันฝ้าย และได้แสดงตัวขอตรวจค้นบ้านพักในพื้นที่อำเภอเมืองยะลา ซึ่งนายอัฟฟานก็ได้ให้การค่ะว่าตนเป็นบุคคลในคลิปดังกล่าวจริง และเป็นเจ้าของ Facebook ที่โพสต์ด้วย โดยอ้างว่าปืนกระบอกนั้นนะคะเป็นปืนแบงกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่เพื่อน
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการตรวจยึดเครื่องแต่งกายที่ใส่ในวันเกิดเหตุ เพื่อเป็นหลักฐานก่อนจะนำตัวมาที่สภ.เมืองยะลา เพื่อทำการสืบสวนขยายผล ส่วนคลิปที่ยิงปืนอื่น ๆ ที่มีการโพสต์ลงโซเชียลนะคะ ก็จะเร่งติดตามเพื่อนำผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ